ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel I am CHEER นะครับ วันนี้เชียร์กินข้าวกะเพราหมูกรอบรวมมิตร เพิ่งอาบน้ำเสร็จทุกคน โอเค นี่หน้าตาน่ากินมากเลย แล้วก็มีนม เฮ้ยโอ้ยหมดขึ้นแตงโมเยอะเลยนะเธอ ไม่น่าเชื่อว่ามันมากินแตงโมนะ มันหวานนะนะ มันโยเกิร์ตใหม่เก็บไป โยเกิร์ตกัน เดี๋ยวกินแบรนด์นี้ให้หมดก่อน หมดอายุยังก็มิวนะเธอ เฮ้ยมันบูดแล้ว น่าจะบูดแล้วเธอ
เปิดแล้วมันต้องกินปึ๊กให้หมดมันจะเหลืออะไรล่ะ
ไม่เคยเจอแบรนด์บูดแต่ถ้ามันเปิดแล้วมันเป็นซุปไก่สกัดไง เนี่ยดูดิ โอ้ หุ่นดียังทุกคน หุ่นเริ่มดีอะ ใส่ซิกแพค ฮ่า สรุปจะมากินหรือมาโชว์ มาแล้วมาแล้วทุกคน วันนี้เชียร์ก็ทำภารกิจมา เพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นในไลฟ์สดเชียร์แล้ว วันนี้หนูไปโรงเรียนมาค่ะ โรงเรียนไหนจ๊ะ เปิดเทอมมาเหรอ สวัสดีน้องตาล สวัสดีคนดู3คนครับ
แต่น้องตาเราไม่ได้ดู
ไม่ใช่ นี่ไงเขาชื่อตาล เขาบอกวันนี้หนูไปโรงเรียนมาค่ะ ไปโรงเรียนแสดงว่ายังเด็กอยู่
ใครติดตามเชียร์ยังเด็กน้อยเบบี
แล้วของเธอ
อะไร
มีแต่อายุมากๆเหรอ
อ้าวก็ต้องรุ่นราวคราวเดียวกันสิ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน15คนดู นี่มาอีกแล้ว วันนี้เชียร์ก็ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนที่เปิดเทอมนะครับ เปิดเรียนนะช่วงนี้ แต่เชียร์ไม่ต้องไปเรียนใช่ค่ะเปิดเทอมแล้วค่ะโรงเรียน บ้านสระไม้แดงไม้แดงค่ะโอ้อยู่จังหวัดไหนครับโรงเรียนบ้านสระไม้แดงค่ะ โอ้ เชียร์ไม่เคยไปเลยอ่ะ
บ้านแกอยู่นี่นี่เอง
เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิต แต่โรงเรียนในจังหวัด นี่วันนี้เชียร์มากินข้าวกะเพราหมูกรอบ อร่อยไหม วันนี้ตอนเช้าเชียร์กิน ข้าววันหนึ่ง จากนั้นก็ ไปยกเครื่องซักผ้าย้ายกลับมาอีกสาขาหนึ่ง แล้วก็ ไปไหนนะ ซ่อมตู้น้ำมันนะครับมันไม่ระดับเปลี่ยน อากาศมันร้อนทุกคนขนาดฝนตกยังร้อนเลยนะเจอเลยต้องถอดเสื้อ ถ้าเพื่อนๆเห็นเจอไงถอดเสื้อ
ดูเขาหลอกที่โปน่ะ
ไม่มีมีแต่ซิกแพค
ไม่
มา มีแต่ซิกแพค เราก็สุขภาพ คือว่าไม่เจ็บป่วยยังมีอวัยวะเหลือ ทั้ง32ประการภัยเรามีอวัยวะครบ32ประการ เรามีเงิน เรามีข้าวกินแค่นี้ก็มีความสุขเปรียบเทียบชีวิตกับใครนะครับความสุขมันอยู่ที่ใจทุกคน แล้วก็อยู่ที่การกินอาหารอร่อยๆ เจอเพื่อนๆไหมสนุกไหม ช่วงสมัยป.4 ป.5 ป.6 นี่เป็นช่วงที่เหงามากๆแถวบ้านไม่ค่อยมีเด็กเพื่อนๆเล่น ต้องไปโรงเรียนเท่านั้นถึงจะเราไม่ชอบโรงเรียนมากพอโตขึ้นมาแต่เฮ้ยก็เขาจะเหงาไหมนะเราก็คิด ก็เพิ่งคิดเพราะว่าเราเป็นเด็กเราก็เคยเหงามาก่อนใช่ป่ะเจอสังคม แต่นั้นก็เป็นเรื่องในอนาคตนะครับ เราก็ นะครับให้เราโฟกัสกับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดทุกคน นี่ อันนี้ไม่ใช่ไข่ไก่นะอันนี้คือไข่เป็ด พี่ที่เขาอยู่ที่บ้านแพรวเขาให้ใช่ไหม เชียร์จะมากินไข่เป็ดครั้งแรกในชีวิต นี่ตาลทำให้กิน ตาลสับไปครึ่งหนึ่ง เฮ้ยหรือว่าเต็มลูกเนี่ยเต็มลูกนะ ดูซิอร่อยไหมแต่ตาลบอกว่าเคยทำให้เชียร์กินแล้วนะครับ ก็เลยมันน่าจะไม่ใช่ครั้งแรกในชีวิตแต่ว่าเชียร์ว่า ความรู้สึก คือไม่รู้ไงว่าเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่เราก็กินไป แต่เนี่ยรู้ว่าเป็นไข่เป็ดแล้วก็จะกินครั้งแรกในชีวิตเรามาชิมซิว่าอร่อยไหม อ่ะสมมติกินไข่เปล่าๆอ่ะ ไม่มีหมูกรอบ มันจืดๆเนาะ ก็ไข่ไก่ แยกไม่ออกเลยว่าเป็นเป็ดหรือไก่
อะไร
อันเนี้ย
ทำไม
รสชาติมันเหมือนไข่ไก่เลยเธอ โอ้ย
มันไข่แดงเยอะกว่าไข่ไก่
อร่อยเลยเธอเนี่ย แซ่บๆเลย วันนี้ก็มาทักทายพูดคุยกันนะครับทุกคน วันนี้ถ้าเพื่อนๆได้เห็นเชียร์ในไลฟ์สดก็คงมีโอกาสได้เห็นว่าเชียร์ทำภารกิจอะไรมาบ้างนะครับ นี่เป็นไง แล้ววันนี้เชียร์ก็กลับมาปลอดภัย มากินข้าว เป็นอีกวันที่มีความสุขมากๆทุกคน เชียร์เข้าใจดีบางคนโสด อยากจะมีแฟน เมื่อก่อนเชียร์ก็เป็นแบบนั้นทุกคน ถ้าเพื่อนๆโสดแล้วดูเชียร์อยู่ก็ ไม่ต้องกังวลเพื่อนๆ เชียร์เข้าใจดีความรู้สึกโสดๆ ความรู้สึกเหงาความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเสียใจความรู้สึกท้อทรมาน เชียร์เคยผ่านมันมาหมดแล้วล้มเหลวล้มละลาย โดนคนอื่นด่าโดนคนอื่นดูถูกนะครับ วันนี้ไม่ได้มาดราม่าแต่ว่าคือว่าพูดให้เขาฟังว่าเราเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วเราก็ มีความรู้สึกเดียวกันนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องทั้งหมดที่เชียร์พูดมากับเรื่องที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆน่ะ มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวครับ มันไม่ใช่เรื่องถาวรที่จะอยู่กับเพื่อนๆไปตลอดชีวิตนะครับมันเกิดขึ้นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับเราขอให้เรามีพลังจากนั้นเราก็จะผ่านมันไปได้ทุกคน อร่อยมากเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตทุกคน กินข้าวกันยัง นี่ครับ ยังเหลืออีกมากินด้วยกัน อันนี้เป็นกะเพราหมูกรอบรวมมิตรนะครับทำไมถึงเรียกว่ารวมมิตรเพราะว่ามันมีกุ้งนะ มีกุ้งด้วยปกติกะเพราหมูกรอบก็แค่กะเพราหมูกรอบใช่ไหมอันนี้มันมีกุ้งด้วย มันมีกุ้งกับหมึกอ่ะ ถ้าเราสั่งกะเพราทะเลส่วนใหญ่ก็จะได้กุ้งใช่ไหม กุ้งเป็นซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็เป็น กะเพราหมูกรอบทะเลกัน หาสาระดีๆที่มีประโยชน์ มันจะแฝงไปด้วยสาระดีๆเวลาที่เชียร์กินอาหารนะเชียร์ก็จะ พูดคุยแต่เรื่องที่เป็นสาระสำคัญของชีวิตทำให้ชีวิตของเพื่อนๆพัฒนาขึ้นเวลาที่เชียร์ทำภารกิจชีวิตของเพื่อนๆก็จะดีขึ้นนะครับเชียร์จะสอดแทรกสาระสำคัญในชีวิตที่ทำให้ทุกคนน่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นไปในแต่ละวิดีโอ ทำไมเชียร์ เพลง กล้ากินข้าวโชว์ในไลฟ์สดหรือทำภารกิจในไลฟ์สดเพราะว่าเชียร์ผ่านอุปสรรคปัญหาผ่านแบบเผชิญหน้าหลายๆอย่างมาแล้วทุกคน สิ่งที่เพื่อนๆพบเจอส่วนใหญ่เชียร์ก็เผชิญมาหมดแล้ว เราเหมือนเป็นนักสู้ข้างถนนไง เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้ว นอนใต้สะพานลอยก็เคยมาแล้ว เดินขายของข้างถนนเคาะประตูบ้านทุกบ้าน โดนคนปฏิเสธเป็นร้อยเป็นพันจีบสาวก็ไม่ติด หลายอย่างในชีวิตไปตัดผมเด็กที่โรงเรียนตัดฟรี ตัดผมตัวเอง นะครับ อายุยังน้อยๆเราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำธุรกิจเครือข่ายพูดบนเวทีให้คนฟัง 3,000 กว่าคน พูดหน้าโรงเรียน สมัครประธานคณะสี ล้มเหลวในธุรกิจเคยเกือบจะล้มละลายกู้เงินธนาคารไปแบงก์แบงก์ปฏิเสธเป็นร้อยครั้ง ปีที่แล้วก็เคยขายของส่งเปิดร้านขายของชำร้านข้าวสารร้านน้ำดื่มอย่างเงี้ย คือว่า ผ่านประสบการณ์เกือบทุกรูปแบบมาแล้ว เดี๋ยวมันไม่ใช่แค่ประสบการณ์เดียวนะ มันเป็นความรู้ที่เชียร์อัดแน่นในตำราแต่ละตำราตั้งแต่ สมัยเชียร์ป.4 ป.5 ป.6 เชียร์ก็เริ่มค้นหา ว่าอะไรเป็นอะไรฝึกตั้งคำถามกับตัวเองพี่ชายเชียร์เป็นคนที่เก่งมากๆเขาสอนเชียร์ให้ฝึกตั้งคำถามไงเรียนรู้ทำให้เชียร์เป็นคนที่ช่างสังเกตแบบมีลักษณะนิสัยเหมือนนักวิทยาศาสตร์อยากรู้หลอดไฟมันทำงานได้ยังไง ทำไมพัดลมมันหมุน โทรทัศน์ทำไมมันมีภาพให้เราดู ทำไมท้องฟ้ามันเป็นสีฟ้าทำไมก้อนเมฆมันสีขาว เราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาจากไหน ทุกๆอย่างนะครับ ไฟฟ้าทำไมมันมีแสงสว่าง ถามสมองเราทำงานได้ยังไงหัวใจเราทำงานได้ยังไง ทำไมเราไม่เกิดเป็นหมาทำไมเราเกิดเป็นคนเนี้ย คือว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เชียร์ ท้าทายเชียร์ตั้งแต่เด็กๆแล้วเชียร์ก็คิด แล้วก็หาคำตอบมาตลอดคือว่าฝึกตั้งคำถามกับตัวเองทุกคน กินไปด้วยเล่าไปด้วยนี่ถือว่าสนุกมาก แต่ว่าเดี๋ยว รายการเนี่ย ที่เป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวเชียร์จะเล่าให้เพื่อนๆฟังในรายการ Lab of Possibility นะครับ คือว่า ความเป็นไปได้แห่ง ใหม่ๆLab แห่งความเป็นไปได้ใช่ นะครับเป็นรายการใหม่ของเชียร์นะครับเดี๋ยวเชียร์จะไลฟ์สดสอนเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ที่จะพลิกแพลงโลกนี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงทางจักรวาลนะครับอันนี้เป็นรายการใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ไลฟ์ในรายการนี้นะครับรายการนี้เป็นกินข้าว แต่แค่มาแบบเล่าโฆษณาให้เพื่อนๆฟัง เดี๋ยวเพื่อนๆที่มาดูเชียร์กินข้าวเดี๋ยวจะหายไปหมด หิว นี่เพิ่งข้าวกลางวันทุกคน ขูดข้าวหมดจานอะ เดี๋ยวตักข้าวเพิ่มก่อน นี่อันนี้เป็นทัพพีพิเศษ อ้าวเฮ้ยข้าวหมดแล้วว่ะเธอ จริงอ่ะ จริงอ่ะ เดี๋ยวจะไปดิ
อ้าว
เออ
แล้วไม่อยากกินก็ไปหา
ไปหาดีว่าเดี๋ยวหิวอีกรอบ
อืม
ทุกคนบ๊ายบายนะแค่นี้กัน